สวัสดีครับพบกับช่องสารพัดสารพันกันอีกเช่นเคยนะครับหลังจากสำนักข่าวชื่อดังของกัมพูชาอย่าง kbn New Plus มีการออกข่าวเชิญชวนให้มาเที่ยวกรุงเทพประเทศไทยของเราอย่าลืมแวะเที่ยว 7 สถานที่สวยๆที่วัยรุ่นชอบไปเที่ยวมากที่สุดประเทศไทยเป็นประเทศติดชายแดนของกัมพูชาและยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกอยากไปเยี่ยมชมโดยมีสถานที่ทั้ง 7 แห่งที่ kbn New Plus เชิญชวนนักท่องเที่ยวให้มาเยี่ยมชมได้แก่ย่านเยาวราชขึ้นรถไฟฟ้า BTS ไอคอนสยาม สยามพารากอน เซ็นทรัลเวิลด์ พระบรมมหาราชวัง และวัดอรุณ สำหรับรายละเอียดของข่าวทั้งหมดจะเป็นยังไง เดี๋ยวจะวางลิงก์ต้นทางไว้ให้นะครับ จากมีข่าวนี้เผยแพร่ออกมาก็มีทั้งคนกัมพูชาและคนไทยเข้าไปร่วมแสดงความคิดเห็นเกือบๆ500 ความคิดเห็นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปลองฟังความคิดเห็นของคนกัมพูชาและคนไทยเกี่ยวกับเรื่องนี้กันนะครับ ก่อนที่จะไปรับฟังการแสดงความคิดเห็นรบกวนเพื่อนๆกดติดตามช่องสารพัดสารพันและช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่องสารพัดสารพันกันด้วยนะครับมาเริ่มกันที่ความคิดเห็นของชาวกัมพูชาคนแรกกันครับชาวกัมพูชาคนแรกบอกว่าเพจนี้ kbn ให้ความร่วมมือกับทัวร์ลงจริงๆมีประเทศที่สวยงามมากมายในโลกนี้ทำไมไม่เผยแพร่ไปเผยแพร่ประเทศที่ดูถูกประเทศเราในเมื่อประเทศอื่นเขามีนักท่องเที่ยวเยอะแล้วไอ้คำว่าทัวร์ลงก็คงจะหมายถึงช่อง YouTube ของคนไทยเราที่ทำเรื่องราวเกี่ยวกับกัมพูชาแล้วก็เรื่องอื่นๆแล้วก็มีหลายครั้งที่เพจ kbn New Plus เขานำคลิปวิดีโอของช่องทัวร์ลงที่นำเรื่องราวเกี่ยวกับกัมพูชาไปโพสต์ลงเพจ kbn New Plus แล้วก็ถูกคนกัมพูชาวิพากษ์วิจารณ์เนื้อหาของคลิปวิดีโอของทัวร์ลงกันมากเลยครับคนกัมพูชาก็เลยไม่ค่อยปลื้มช่องทัวร์ลงเอาละครับหลังจากความคิดเห็นแรกของชาวกัมพูชาคนนี้มีคนไทยเข้ามาแสดงความคิดเห็นตอบกลับว่าพวกคุณทำตัวให้เขาดูถูกเองหัดมองดูตัวเองบ้างก่อนจะโทษเขาถ้าคิดไม่ออกถามคนไทยถามคนเวียดนามดูนะว่าเพราะอะไรเขาถึงดูถูกพวกคุณความคิดเห็นของคนไทยคนต่อไปครับประเทศไทยมีทุกอย่างมีข่าวให้ทำทุกวันแต่ประเทศเขมรไม่มีอะไรเลยเขมรไม่สร้างมัวแต่เคลมประเทศไทยไปวันๆเขมรมีแต่ข่าวไม่ดีสำนักข่าวเลยไม่มีข่าวให้ทำต่อไปก็เป็นความคิดเห็นของชาวกัมพูชาอีกคนหนึ่งนะครับชาวกัมพูชาคนนี้แสดงความคิดเห็นว่าต้องการบล็อก kbn New Plus ทำไมจะไม่ล่ะชาวกัมพูชาคนต่อไปเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าถ้าคนไทยถ่ายทอดแต่เรื่องไม่ดีเกี่ยวกับเขมรความคิดเห็นของชาวกัมพูชาคนต่อไปแสดงความคิดเห็นว่าประเทศไทยหมู่บ้านบ้าความคิดเห็นของคนกัมพูชารายนี้ก็เลยมีคนไทยเข้ามาตอบกลับว่าเขาลงข่าวให้เขมรดูว่าคนไทยไปถึงไหนกันแล้วแต่เขมรยังอยู่ในกะลานักข่าวเขมรอยากให้ชาวเขมรออกจากกะลาถึงทำข่าวแบบนี้ทุกวันคนเขมรจะได้ฉลาดให้ศึกษาว่าอันไหนจริงอันไหนปลอมความคิดเห็นของชาวกัมพูชาคนต่อไปแสดงความเห็นว่าเขาให้เท่าไหร่ชาวกัมพูชาคนต่อไปมาแสดงความคิดเห็นว่ารายงานเพจนี้ดีไหมความคิดเห็นของคนไทยคนต่อไปแสดงความคิดเห็นว่าขอบคุณแอดมินเพจไทย kbn ในกัมพูชาที่ช่วยสนับสนุนประเทศไทยนะครับความคิดเห็นของคนไทยคนต่อไปบอกว่าขอบคุณที่โปรโมทประเทศไทย ความคิดเห็นของคนไทยคนต่อไปขอบใจที่ชอบเมืองไทย ความคิดเห็นคนกัมพูชาคนต่อไปครับเขมรไม่ยอมออกอากาศ อันนี้คงจะหมายถึงไม่ยอมออกอากาศการท่องเที่ยวของประเทศตัวเองครับ ความคิดเห็นต่อไปเป็นของคนไทยนะครับ เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าขอบคุณ kbn ที่เข้าใจอย่างถ่องแท้ขอบคุณความสัมพันธ์ที่ดี เราไม่ต้องการศัตรูแต่ต้องการมิตรภาพ ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อไปครับ นี่คือสิ่งที่เขาเรียกว่าหนอนในเนื้อเหมือนนักข่าวคนนี้ การถ่ายทอดจากกัมพูชาเป็นละครไทย ส่วนใหญ่กำลังไปผลักดันไทยให้ดีกว่าประเทศของเราเอง ชาวกัมพูชาคนต่อไปแสดงความคิดเห็นว่าเอาไงแน่เอาใจไม่ถูก ความคิดเห็นของคนไทยคนต่อไปเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าอะไรของมันวะชาวกัมพูชาคนต่อไปมาแสดงความคิดเห็นว่าประเทศไทยไม่เคยพูดดีเกี่ยวกับเขมรชาวกัมพูชาคนต่อไปแสดงความคิดเห็นว่าไม่ต้องการชาวกัมพูชาคนต่อไปแสดงความคิดเห็นว่าโพสต์ถึงคนอื่นทำไมเขาให้เยอะจัง ตรงนี้คงหมายถึงโพสต์ข่าวนี้แล้วทำให้มีรายได้มาก ความคิดเห็นของชาวกัมพูชาคนต่อไปบอกว่าพยายามแค่ไหน คนกัมพูชาคนต่อไปแสดงความคิดเห็นว่าหางออกแล้วชาวกัมพูชาคนต่อไปแสดงความคิดเห็นว่าพยายามเผยแพร่สำหรับประเทศไทย ต่อไปเป็นความคิดเห็นของคนไทยนะครับ แสดงความคิดเห็นว่ามีอะไรที่ดีที่ต้องการให้เขาออกอากาศ ความคิดเห็นของชาวกัมพูชาคนต่อไปนะครับบล็อกไป1อัน ชาวกัมพูชาคนต่อไปมาแสดงความคิดเห็นว่าราคาถูกตอนนี้ ความเห็นของชาวกัมพูชาคนต่อไปบอกว่าเพจนี้ไม่มีประโยชน์ ชาวกัมพูชาคนต่อไปมาแสดงความคิดเห็นว่าพยายามอย่างหนักที่จะเผยแพร่ให้คนอื่นๆ ชาวกัมพูชาคนต่อไปเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าต้องการรายงานหรือบล็อก ชาวกัมพูชาคนต่อไปเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าคนไทยชอบถ่ายทอดแต่เรื่องด้านลบของเขมร แต่เขมรพยายามถ่ายทอดสิ่งดีๆของประเทศตัวเอง พวกเขาควรเข้าใจว่าประเทศไทยมีแนวคิดอย่างไรสำหรับประเทศของเรา ต่อไปเป็นความคิดเห็นของคนไทยครับเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าไม้ไหนตามไม่ทัน แล้วก็มีคนไทยเข้ามาตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่าน่าจะอยากให้ไทยเชิญแข่งมวยปี 2025อ่ะนะ ความคิดเห็นของคนไทยคนต่อไปครับ มันด่าเราเราฟังไม่ออกมันด่าอย่างเดียว คนไทยคนต่อไปมาแสดงความคิดเห็นว่าสร้างภาพว่าสื่อมันชื่นชมไทยแต่สื่อใส่ร้ายคนเขมรครับ ความคิดเห็นของคนไทยคนต่อไปบอกว่าอย่าไปตามเกมมันประเทศนี้ปลิ้นปล้อน ความคิดเห็นของชาวกัมพูชาคนต่อไปมาแสดงความคิดเห็นว่าสำนักข่าวไทยสาขากัมพูชา คนกัมพูชาคนต่อไปมาแสดงความคิดเห็นว่ามีเงินอย่าไปประเทศนี้คนไทยเข้ามาตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่าไม่ได้ง้อคนเขมรครับ คนไทยคนต่อไปเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าเขมรควรไปจีน หรือหมู่เกาะทางด้านติมอร์นะเขมรอพยพสมัยเขมรแดงความคิดเห็นของชาวกัมพูชาคนต่อไปมาแสดงความคิดเห็นว่าช่วยส่งเสริมพวกเขาตลอดทั้งพวกเขามักพูดถึงเราในทางไม่ดีเสมอ ชาวกัมพูชาคนต่อไปมาแสดงความคิดเห็นว่าน่าขยักแขยง จากความคิดเห็นนี้ก็มีคนไทยเข้ามาแสดงความคิดเห็นตอบกลับว่าเมากาวหรือเหม็นคนไทยคนต่อไปมาแสดงความคิดเห็นว่าคนไทยไม่เคยดูถูกเขมรก่อนนะเราเป็นฝ่ายที่เขมรกระทำกับสยามก่อนเราถึงตอบโต้กลับคืน คนไทยคนต่อไปมาแสดงความคิดเห็นว่าเขมรรู้ทุกเรื่องของเพื่อนบ้านยกเว้นเรื่องของประเทศตัวเอง ชาวเขมรคนต่อไปมาแสดงความคิดเห็นว่าข่าวนี้ไม่มีข่าวเขมรเลยพยายามโฟกัสที่ประเทศไทย คิดแต่ผลประโยชน์ของตัวเอง เผยแพร่แบบนี้โดยไม่คิดถึงความรู้สึกของเพื่อนร่วมชาติความพยายามของคนไทยไปแค่ไหน คนไทยคนต่อไปมาแสดงความคิดเห็นว่าสำนักข่าว kbn New Plus คนไทยซื้อหุ้นเป็นของคนไทยหมดแล้วทำไมถึงอวดไทยจัง ชาวกัมพูชาคนต่อไปมาแสดงความคิดเห็นว่าอย่าถ่ายรูปขยะเหมือนประเทศไทยมาเขมรต่อไปเป็นความคิดเห็นสุดท้ายของคลิปนี้นะครับเป็นของชาวกัมพูชาเขามาแสดงความคิดเห็นว่าพวกเขาให้เงินไปเท่าไหร่เพื่อโฆษณาเกี่ยวกับพวกเขาพวกเขามักจะน่าเกลียดเสมอ นี่เป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนนะครับที่มาจากการนำเสนอข่าวของสำนักข่าว kbn News ที่เชิญชวนให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวกรุงเทพประเทศไทยของเรา สร้างความแปลกประหลาด สร้างความประหลาดใจให้กับคนกัมพูชาและคนไทยเป็นอย่างมากเพราะไม่บ่อยนักที่สื่อดังของกัมพูชาจะออกข่าวสนับสนุนส่งเสริมการท่องเที่ยวให้ไทยทำให้คนกัมพูชาส่วนใหญ่เข้ามาตำหนิวิพากษ์วิจารณ์แสดงออกให้เห็นถึงความไม่พอใจของการนำเสนอข่าวสำหรับคนไทยก็ร่วมเข้าไปแสดงความและไปตอบโต้ความคิดเห็นของชาวกัมพูชาบางคน ก็มีการประชดประชันเปรียบเทียบบ้าง และมีการล้อเลียนด้วยรูปภาพบ้าง บางส่วนที่มีการนำเสนอความคิดเห็นก็ตัดคำไม่สุภาพออกไปบ้างนะครับ ส่วนความคิดเห็นของชาวกัมพูชาก็ใช้การแปลโดยโปรแกรมอัตโนมัติก็อาจจะไม่ตรงซะทีเดียวหากท่านใดสนใจอ่านรายละเอียดของข่าว และการแสดงความคิดเห็นต่างๆของคนกัมพูชาและคนไทยเกี่ยวกับข่าวนี้ สามารถเข้าไปติดตามได้ที่ลิงก์ด้านล่างคลิปนี้นะครับ และเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องราวในคลิปนี้ว่ายังไงบ้าง จากข่าวที่สำนักข่าวดังของกัมพูชามาช่วยชักชวนนักท่องเที่ยวให้เข้ามาเที่ยวในกรุงเทพประเทศไทยของเราร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามาชมคลิป และก่อนจะจากกันไปฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องสารพัดสารพันและช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับและก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้ติดตามรับชมคลิปใหม่ๆของทางช่องสารพัดสารพันหากมีข้อมูลคำพูดใดผิดพลาดไปกราบขออภัยมาณโอกาสนี้ แล้วพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ